ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคน จากที่เห็นในคลิปเมื่อกี้นี้นะคะ ก็คงพอทราบกันแล้วนะคะ ว่าวันนี้นะคะนกจะกลับมาทำคลิป How to แต่งหน้าต้อนรับวันสงกรานต์นะคะ เห็นไหมหน้านกเมื่อกี้นะ ยังติดทน ลิปสติกยังอยู่ หน้ายัง dewy face ทุกอย่างยังอยู่ครบองค์นะคะ ใครอยากรู้ว่าไอเทมที่นกใช้เนี่ยคืออะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
หลังจากบำรุงผิวหน้าเสร็จแล้วนะคะนกก็ใช้ Liquid Foundation ของ 88 ค่ะ SPF 30 นะ ใช้คู่กับ 88 Curve Face Brush นะคะ คือเกลี่ยง่ายมาก แล้วก็เนื้อครีมเนี่ยคือสบายผิวมากเลยค่ะ แถมกันน้ำกันเหงื่อด้วยนะ คอนซีลเลอร์ต้องใช้ของ NARS Radiant Creamy Concealer สี Light One ค่ะ ครีม bronzer ต้องใช้ของ MTI เหมือนเดิมนะคะ ในคลิปนี้นกจะใช้เครื่องสำอางที่เป็นครีมมากกว่าที่เป็นฝุ่นนะ เพราะว่ามันจะกันน้ำแล้วก็ติดทนนานมากกว่าค่ะ สำหรับแป้งที่นกเลือกใช้วันนี้นะคะ ก็คือแป้งของ Ver.88 Bounce Up Pack ค่ะ เป็นแป้งเนื้อดินน้ำมันนะที่ปกปิดเรียบเนียนมาก แถมกันน้ำแล้วก็กันเหงื่อสุดๆเลยค่ะ คิ้ววันนี้นกใช้ของ Tarte นะคะ สี Medium Brown ค่ะ เขียนจากปลายมาที่หัวนะ ส่วนหัวให้ปัดขึ้นตามแนวขนนะคะ จะทำให้คิ้วของเราเนี่ยเป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะ ก่อนจะลงอายแชโดว์แบบฝุ่นนะคะนกก็ใช้ Eye Primer ของ Urban Decay ก่อนนะคะ ตามด้วย MAC Amber Time 9 นะคะ สีตามที่นกจิ้มเลยที่บริเวณเปลือกตาก่อนนะคะ ทัดเบ้าด้วยสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ แล้วก็ลงอายไลเนอร์แบบกันน้ำของ Heroine Make ได้เลย วันนี้นกกรีดอายไลเนอร์แบบเป็น wing เนอะเพื่อที่จะไม่ให้หางตาของเราเนี่ยดูไม่ตกแล้วก็ตาดูสดใสตลอดเวลาค่ะ มาถึงตัวโปรดของนกในคลิปนี้เลยนะคะ ก็คือ Ver.88 Holiday Lip Pencil ค่ะ คือสวยทุกสีเลย นกจะใช้ 3 สีสำหรับ 3 ส่วนบนใบหน้าของนกนะคะ สีแรกคือสี 886 Indian Rose ค่ะ นกจะนำมาทาใต้ตาแทนอายแชโดว์ใต้ตานะ เพราะมันกันน้ำสุดๆเลย part ที่ 2 นกจะใช้สี 883 Plum Rush ค่ะ มาขีดแทนสีปัดแก้มนะ เพราะมันกันน้ำแล้วก็ติดทนนานมากกว่า คือจะบอกว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นดินสอนะ แต่ว่ามันเกลี่ยง่ายมากเลย และ part สุดท้ายนะคะ นกจะใช้สี 882 Sweet Spot ค่ะ เป็นสีลิปเนาะ คือสีนี้หวานนะชอบมาก แล้วก็ตามด้วยสี 883 Plum Rush นะคะ เป็น tint ข้างในนะทำให้ดูปากมีมิติมากขึ้นด้วยค่ะ นกใช้ 88 Dewy Face Glow นะคะ เป็นตัวช่วยเพิ่มความเงาของใบหน้า ไหนใครบอกว่าแต่งหน้ากันน้ำจะแต่งแบบ Dewy Face ไม่ได้ เลิกคิดไปได้เลยค่ะ เพราะตัวนี้เนี่ยเขากันน้ำมากๆเลย เสร็จทุกอย่างด้วยสเปรย์น้ำแร่ตอนจบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ลุคหวานๆเกาหลีเกาหลีรับสงกรานต์นะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าจะกันน้ำขนาดไหน
หรือถ้ายังไม่หนำใจนะคะ เรายังมีบททดสอบอีกค่ะ น้ำก็จะ
เห็นแล้วใช่ไหมคะทุกคนว่าเครื่องสำอางบนหน้าน้องเนี่ยยังคงติดทนนานอยู่เลย ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมไปจัดเครื่องสำอางเตรียมรับสงกรานต์กันนะคะ วันนี้นกไปก่อนนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ